ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่ว่าเราเพิ่งรู้ว่ามันทำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา บอกแล้วก็แนะนำนะคะแล้วกันนะคะสำหรับคนที่แบบว่ามีอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือนะคะวิธีการเติม RP ฟรีนั่นเองนะคะ เราเพิ่งรู้ว่ามันทำได้จริงๆแล้วเนี่ย ปกติเราจะซื้อล่วงหน้าใช่ไหมนะคะ แต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยนะคะเราไม่ได้ซื้อล่วงหน้าไปนะคะ แล้วเราจะมาเปิด RP เนี่ยเราก็เลยงงว่าเอ้ามันเติมได้ฟรีเหรอนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เข้าไปที่ RP ใช่ไหมทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้มันจะใช้ได้สำหรับที่เป็นโทรศัพท์มือถือที่เป็น Android เท่านั้นเนาะนะคะ ก็อันนี้ให้ดูก่อนว่าเรายังไม่ได้เปิด RP นะคะ เมื่อเข้ามานะคะมันจะเป็นในส่วนของRP Prime นะคะ ก็คือมันจะมีอยู่ 2 แบบก็คือเป็น RP Prime กับPrime Plus นั่นเองนะคะ ก็เราสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วในทุกๆเดือนเนี่ยมันจะให้คูปองส่วนลดนะคะ หรือว่าเป็นมูลค่าแทนมูลค่า UC แล้วกันเนาะนะคะ 1 ใบเนี่ยเท่ากับ 300 UC นะคะ ซึ่งเราเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด3 ใบนะคะ นั่นก็คือ 900 UC นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำการสมัครล่วงหน้าไปเป็นรายปีเรียบร้อยแล้วนั่นแหละนะคะ ก็คืออันนี้เผื่อไว้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ ตอนแรกเนี่ยเราสมัครเพื่อที่เราจะเอาการ์ด Level RP นะคะ ก็คือเวลาที่เราอยู่บนเครื่องเนี่ย ป้ายชื่อเรามันจะเด่นกว่าคนอื่นทุกคน นะคะ ต้องการแค่นั้นเลยนะคะ <laughs> เราต้องการแค่นั้นเลย แล้วก็สมัครไปแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่ามันทำได้นั่นเองนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่ามันทำได้ยังไงนะคะ อันนี้บอกไว้สำหรับคนที่สมัครไอ้เจ้า RP Prime อยู่แล้วเนาะนะคะ ก็ไม่ต้องเสียเงินเปิด RP เลยนะคะ ไม่ต้องเสียเงินเปิด RP เลย เราสามารถได้ RP ฟรี ทุกเดือน ไม่ใช่ทุกเดือนทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งที่ RP มารีเซ็ตนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ซึ่งเราเนี่ยชอบชุดของ RP Level 1 มากนะคะ เพราะว่าในบรรดาของทั้งหมดเนี่ยเราชอบ RP Level 1 ที่สุดแล้วนะคะ ก็คือมัน <laughs> ค่อนข้างที่จะสวยที่สุดแล้วนะคะ สวยกว่า Level 50 อีกนะคะ อันนี้เราแบบจากใจเราเลยนะคะ เรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ RP มันไม่ค่อยแบบน่าเติมแล้ว เพราะว่าชุดมันเฉยๆอะทุกคน <laughs> นะคะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยในเลเวล 10 มันก็จะได้หมวกกันน็อกเนาะ แล้วก็ต่อไป 15 เนี่ยจะได้เป็นลูกอวตารกับ ที่ห้อยกระเป๋านะคะ แล้วก็จะเป็นท่าเต้นฟรีนะคะ ที่เราจะได้มานะคะ โดยที่เราไม่ต้องเปิด RP เลยเนาะ แค่เราทำให้ได้ถึงเลเวล 15 เราก็จะได้ท่าเต้นมาฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง เราขอแนะนำร้าน Golden เติมเกม ร้านเติมเกมราคาประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะทางร้านเนี่ยใช้เพียงแค่เลข UID และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะคะ โดยทางร้านนะคะมีบริการเติมทั้ง UID ไทย และ UID ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้ที่ Facebook Fanpage Golden เติมเกม หรือ add ไลน์ไปที่ @golden เติมเกม อย่าลืม add กันด้วยนะคะ ระวังจะหากันไม่เจอนะ ต่อไปก็จะเป็น Smoke นั่นเองนะคะ Smoke อันนี้นะคะ เปิดควันแล้วก็ชุดฟรีนะคะ ก็เป็นรูปผีเสื้อ <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเครื่องบินนะคะ ลายอะไรก็ไม่รู้นะคะ ลายอะไรก็ไม่รู้เนาะนะคะ อันนี้ แล้วก็เป็นท่าตำนานแดง 50 นะคะ ซึ่งหลายๆช่องก็อาจจะแบบรีวิวไปแล้วหรือทุกคนก็เห็นหมดแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาทัวร์เล็กๆแป๊บเดียวนะคะอ่ะ แล้วก็จะเป็น SLR นะคะ ซึ่งไม่ค่อยมี skin มาให้เลยนะคะสำหรับปืนนี้เหมือนแบบเป็นแบบ ลูกเมียน้อยยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นะคะ แบบ skin อื่นเขาแบบมากันแบบสวยๆ SLR ไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็เป็น AK สำหรับเราคือเฉยมากนะคะ ต่อให้มันสีสันจะเยอะแต่มันคือเฉยมากนะคะ แล้วก็จะเป็นเลเวล 50 นั่นเองนะคะ ก็ ชุดมันดูพลุงพลัง คือเราไม่ชอบชุดอะไรที่มันแบบ มันใหญ่ๆ แล้วมันพลุงพลัง นึกออกไหม เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> นะคะ แบบ ไม่รู้อะ เรามองว่ามันไม่ค่อยน่าเติมเท่าไหร่นะคะสำหรับเรานะ หรือว่าสำหรับทุกคนเลยก็ได้ <laughs> ก็ว่าได้นั่นเองนะคะ แล้วก็อ่ะโอเค แนะนำคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ เรายังไม่ได้กดเติมหรือว่ากดซื้อล่วงหน้าไปเนาะนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราให้มาดูก่อน เรามี UC อยู่ 12,605 UC นะคะ อยากจะดูว่าเราเติมไป UC เราลดหรือเปล่านะคะอ่ะมากดทำการอัปเกรดนะคะ เห็นไหม มันบอกว่าคือเราจะได้คูปองลดไป 900 ใช่ไหม แล้วก็มีคูปองที่เราเก็บมาอีกนะคะ60 ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้เสีย UC เลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ จะเป็นจริงๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะกดตกลง ฟึบ เรียบร้อยนะคะ RP เราก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เวล 24 เดี๋ยวขอรับเป็น UC เพิ่มแล้วกันนะคะ รับเป็น UC ไปเนาะ เรียบร้อยชุดนะคะ DJ Dancer เอาเรื่อง เรามองว่าเลเวล 1เนี่ยสวยที่สุดละ <laughs> จริงๆนะ ไม่ได้แบบไปดิขอไปในเสียงรถด้วยนะคะ เพราะว่ารถวิ่งผ่านไปผ่านมาเรา ไม่มีห้องอัดจริงๆนะคะ โอเค ได้คูปองท่ามีหมดแล้วแหละ เรียบร้อยนะคะ โอเค มีอะไรอีกไหมอะ อ่ะดูนะคะ เห็นปะ UC ไม่ลดแถมได้ UC เพิ่มมาอีกตั้ง 200 UC นั่นเองนะคะ โคตรดีบอกเลยนะคะ ทุกคนใครที่สมัครRP Prime อยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ ไปรักษาสิทธิ์ตรงนี้ด้วยเนาะนะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งรู้เราสมัครมากี่เดือนเราก็ไม่รู้อะประมาณ 5 ตั้งแต่เมษานะคะ เราก็เพิ่งรู้ว่ามันทำแบบนี้ได้ด้วยนั่นเองนะคะ ก็ต่อไปนี้ก็คงจะแบบ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องไปเติมเงินเพื่อที่จะเปิด RP แล้วนะคะ เราก็รอของฟรีนะคะ ส่วนอันนี้ก็เข้ามาแล้ว แล้วก็เข้ามาอีกแล้วนะคะ อันนี้ซันถอนี้ซัพพลายโอเค ชุดก็ ใช้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าก็คงไม่เอา <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ นี่ได้จริงๆนะคะ ทุกคนมาดูของ เห็นปะไม่จกตานะคะ ไม่จกตา นี่ก็เป็นหมวกกันน็อกนะคะ หมวกกันน็อก เลเวล2เลเวล3นั่นเองนะคะ แล้วก็ได้อะไรมาอีกว่ะทรงผมนะคะ แล้วก็ที่ห้อยกระเป๋า นะคะ แล้วก็ปืน UMP ซึ่งก็ไม่ได้ใช้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ล่ม ใช่ไหม ล่มนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกของคูปองเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อ ระเบิดควัน ระเบิดควันอยู่ไหนวะอยู่นี่นะคะ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นบอกสำหรับคนที่แบบยังไม่รู้เหมือนเรานะคะ เราก็เพิ่งค้นพบเมื่อตะกี้นี้เลยนะคะ แล้วก็ทำคลิปวิดีโออัดแล้วก็เปิด RP ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย